สวัสดีค่ะ มาพบกับเสี่ยวเหยานะคะ วันนี้เราก็มีข่าวคราวในส่วนของการลงทะเบียนหมอพร้อมนะคะ ในการจองวัคซีนเองนะคะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะยังลังเลนะคะ ยังไม่ได้ลงทะเบียนกันนะคะ แต่ว่าเสี่ยวเหยาเองก็ลังเลเหมือนกันว่าเสี่ยวเหยาจะอยู่ในส่วนไหนในส่วนของ ผู้มีโรคประจำตัวหรือเปล่า เพราะเสี่ยวเหยาเองก็คิดว่าตัวเองนะคะ ไม่เป็นผู้มีโรคประจำตัวเนาะเพราะว่าเคยรักษาหายแล้ว แต่ว่าก็ยังสงสัยว่าในกลุ่มของเจ็ดโรคนะคะ ที่มีในส่วนของผู้เป็นมะเร็งนะคะ แต่ว่ายังได้รับ ต้องคี เคมีบำบัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยสงสัยว่าเราจะเป็นผู้อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยหรือเปล่า แต่ว่าจากการรักษาก็คือหายแล้วนะคะ ก็เลยได้ลองมาลงทะเบียนนะคะ ในส่วนของหมอพร้อมนะคะ ที่ ไลน์ Official นะคะ ในส่วนตรงนี้เราสามารถ ลงทะเบียนแอดเพื่อน ไลน์ ได้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องไปหาข้อมูลในส่วนของการ อันนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะ ไปที่ ไลน์ นะคะ ไม่สามารถคี คีย์ ไอ ดี นะคะ กับหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ เราก็เลยต้องไปหาวิธีพิมพ์คำว่าวิธีการลงทะเบียน หมอพร้อมนะคะ เราก็จะดูตาม ไลน์ นะคะ เราก็ ไป search ตามหาของในส่วนของ Google นะคะ เราจะถามหาเราก็เลยแคปเอาที่เป็น ไอ ดี นะคะ ไอ ดี ตรงนี้มาฝากกัน เอ่อ หน้านี้ไม่เจอ เดี๋ยวนะคะ ให้เราเลือกอันแรกดีกว่านะคะ เลือกอันนี้เราก็เลยลงทะเบียนหมอพร้อมนะคะ เราก็เลยได้แอปตัวตรงนี้ค่ะมา เราก็เลยแคปหน้าจอตรงนี้เรา cap screen ของเราด้วยแต่ละวิธี cap screen หน้าจอของแต่ละท่านนะคะ เพื่อจะเอา ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มานะคะนี่ก็ต้องขอขอบคุณมันนี่กูรูนะคะ ที่เสี่ยวเหยาแคปหน้าจอจากตรงนี้ค่ะ เพื่อมาทำในการ add เพื่อนนะคะ ซึ่งเราสามารถมาที่ ไลน์ ของเราได้เลยนะคะ มาที่ ไลน์ ส่วนตัวของเรานะคะ มาตรงที่รูปคนตรงนี้นะคะ แล้วให้เราเลือกคลิกเลือกไปเลยนะคะ ให้มาหลังจากที่เราเลือกรูปคนนะคะ ให้เราคลิกตรงที่ คิว อาร์ code นะคะ อันนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ code นะคะ ที่ มีอยู่ตรงนี้ให้เราเลือกตรงบริการข้างล่างนะคะ มันจะมี My คิว อาร์ code กับ David นะคะ David ให้เราเลือกตรงนี้นะคะ เพราะว่ารูปภาพที่เราแคปไว้เมื่อกี้ว่าอยู่ตรงไหน เราก็สามารถเลือกรูปภาพจากตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นให้เรา กดเลือกรูปภาพได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นแอปพลิเคชันนะคะ หมอพร้อมให้เราเลือกนะคะ เราก็พร้อมที่จะกด add ได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะมีข้อความใหม่มานะคะ ว่าเราได้เป็นเพื่อนกันกับหมอพร้อมแล้วให้เราคลิกไปที่ลงทะเบียนได้เลยนะคะ ก็จะมีข้อความในส่วนของหมอพร้อมนะคะไลน์หาเรา ตรงนี้ก็จะมีพวกรายงานสถานการณ์นะคะ ลงทะเบียนหมอพร้อม ค้นหาบริการนะคะ แต่ว่าเราสามารถลงทะเบียนได้เลยก็ได้ หรือว่าจะเลือกที่แก้ไขข้อมูลประวัติส่วนตัวก็คือเลือกสองอย่างนี้ได้เลยนะคะ แต่เสี่ยวเหยาก็เลยยังไม่ได้ลงทะเบียนตอนแรกยังไม่ได้คลิกที่ลงทะเบียนก็เลยมาดูข้อมูลส่วนตัว เพราะว่าเรายังลังเลตัวเองก่อนว่าเราสามารถลงทะเบียนได้ไหม เราก็เลยมาดูที่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ จากนั้นเราก็อ่านทำความเข้าใจก่อนนะคะว่า ในแอปพลิเคชันของหมอพร้อมมาเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็หมายเหตุก็จะเป็นรายชื่อการบริการในการจองคิวบริการของโรงพยาบาลณสังกัดกระทรวงสาธารณสุข อันนี้ก็จะมี คำขอผู้ใช้ต่างๆ ให้เรากดยอมรับได้เลยนะคะ เราต้องอ่านก่อนเนาะ จากนั้นนะคะก็จะมีข้อความยินยอมนะคะ ให้หมอพร้อมแจ้งเตือนนะคะ ถ้ามีข้อความใหม่ๆ สามารถส่งมาหาเราได้นะคะ เราก็กดยินยอมไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นคำชี้แจงนะคะในการฉีดวัคซีนนะคะ ก็ ในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะจำนวน สอง ครั้งจะ ลดอาการรุนแรงของโรคภูมิคุ้มกันนะคะ ของร่างกายจะสร้างขึ้นประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์หลังฉีดวัคซีนนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนควรจะสวมหน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างต่อไปนะคะ วัคซีนอาจจะทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์หลังฉีด เช่นปวดหัวปวดศีรษะนะคะ อ่อนเพลียมีผื่นอาการอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็จะเป็นคำชี้แจงก็อ่านเสร็จแล้วเราก็กดรับทราบต่อไปนะคะ จากนั้นก็จะขึ้น ข้อมูลประวัตินะคะ ชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด แล้วก็จะใส่เลข รหัสด้านหลังบัตรประชาชนของเราด้วยนะคะ จากนั้นให้เรากดถัดไปนะคะ เมื่อเราใส่ข้อมูลเสร็จแล้วอันนี้ จากนั้นก็จะขึ้นเลยของเสี่ยวเหยานะคะ พอเราใส่วันเดือนปีเกิดเสร็จแล้วก็จะขึ้นนะคะ ในข้อมูลตรงนี้ขึ้นว่าเป็นผู้มีโรคประจำตัวเลยนะคะ เราก็เลยหายสงสัยแล้วแหละ เพราะว่าข้อมูลตรงนี้จะดึงมาจากข้อมูลของโรงพยาบาลที่เสี่ยวเหยาไป ไปตรวจโรคนะคะ แล้วก็ใช้บริการในส่วนตรงนี้ก็จะขึ้นว่าเสี่ยวเหยานะอยู่ในกลุ่มของผู้มีโรคประจำตัว ดังนั้นเสี่ยวเหยาก็เลยลงทะเบียนนะคะ ใส่จังหวัดใส่อำเภอ ตรงนี้แล้วก็บันทึก ข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วเราก็ปิดหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการ ลงทะเบียนเบื้องต้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็สามารถมาตรงนี้ด้วย ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเสี่ยวเหยาเสี่ยวเหยาไม่ได้แคปไว้เนาะ ก็เลย เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราสามารถมาดูข้อมูลของเราได้เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็กดมาตรงที่แก้ไขข้อมูลของเรานะคะ จากนั้นก็จะขึ้นชื่อตรงนี้ เพราะเราเพิ่งทำเสร็จในการลงทะเบียนเขาก็จะบอกว่าเราชื่อของเราเนี่ยเป็นผู้มีโรคประจำตัว เราก็มีสิทธิ์ในการจองวัคซีน เราจะจองไหมนะคะ ก็ถ้าจองก็กดจองนะคะ ก็ตรงนี้เลยค่ะ มีความประสงค์ในการฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการคำนวณปริมาณวัคซีนในหน่วยการของบริการ อันนี้ก็จะเป็นในแอปพลิเคชันเนาะ เราก็เลือกที่จะรับสิทธิ์หรือไม่รับสิทธิ์ก็แล้วแต่เรานะคะ อันนี้เสี่ยวเหยาก็รับนะคะ จนมาถึงหน้าจอตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นการบันทึกคัดกรองข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้อาจจะแคปหน้าจอผิดไปเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เสี่ยวเหยา ทำหลายรอบนะคะ ก็เลยกำลังลังเลจองหรือไม่จองอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นประวัติของอาการแพ้ต่างๆเนาะ ให้เราอ่านก่อนนะคะว่า อ่าน ว่าเราแพ้อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็หน้าจออันนี้อาจจะเล็กไปหน่อยนะคะ เราก็เลยแคปหน้าจอตรงนี้มาให้นะคะ ในส่วนของตรงนี้เมื่อเรามาถึงหน้าจอของโรงพยาบาลก็จะมีโรงพยาบาลที่ใช้ประจำหรือว่าโรงพยาบาลตามจังหวัดเราสามารถเลือกโรงพยาบาลจังหวัดได้เลยนะคะ ที่เรานี้แต่ว่าเสี่ยวเหยาเลือกในส่วนของบริการใช้ประจำนะคะ โรงพยาบาลโรงพยาบาลที่เราใช้ประจำนั่นก็คือโรงพยาบาล ที่เราอยู่นะคะ และนี่ก็จะขึ้นว่าเราถามเราก่อนนะคะว่าเรามีโรคประจำตัวที่ยังไม่คงที่ไม่สามารถควบคุมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เราติ๊กตรงนี้ได้เลยนะคะ คุณมีอาการกำลังป่วยไหมภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อะไรเงี้ยเราก็สามารถติ๊กจากนั้นให้เรากดบันทึกนะคะ ก็จะมาที่หน้าจอของการจองวัคซีนนะคะ เสี่ยวเหยาจะอยู่ในส่วนของจองของโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ อันนี้เราก็อยู่กันที่สุรินทร์นะคะ ก็ดูวันที่จองก่อนเริ่มรับวัคซีนนะคะ ก็คือตั้งแต่ วันที่แปดเริ่มฉีดวัคซีนวันที่แปด เพราะว่าตัวสีเทาๆนี้ไม่สามารถคลิกได้นะคะ ก็เลยเราจองวันที่แปด เก้า สิบ ก็ให้เราเลือกเสี่ยวเหยาว่าวันที่แปด วันที่เก้าเรามีประชุมนะคะ เพราะว่าต้องขึ้น New GF นะคะ ต้องทำความเข้าใจก่อนที่จะ New GF ตัวใหม่ด้วยนะคะ เราก็เลยเลือกวันที่สิบนะคะ อันนี้เสี่ยวเหยาจองวันที่สิบ วันระยะเวลานะคะ เราก็ดูว่าเวลาที่เราจะไปเนี่ยมี ระยะตรงไหนว่างอะไรบ้าง ตรงนี้ก็ให้เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ นี่เราก็จะดูข้อมูลของแต่ละวันว่าว่างหรือไม่ว่างนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เสี่ยวเหยาลงทะเบียนเมื่อวันที่สิบสองใช่ไหมคะ ก็มีข่าวคราวบอกว่าอยากให้ถึงวัคซีนถึงประชาชนมากที่สุดก็จะมีการ walk in เดินถามหามากด้วยนะคะ เราก็เลยมาดูกันในส่วนของตรงนี้ว่ามีระยะเวลาใดบ้างนะคะ แต่ว่าล่าสุดเราอาจจะไม่ได้ดูที่เวลานะคะ เขาอาจจะเอาเวลาออกด้วยนะคะ เราก็เลยแต่ตอนเสี่ยวเหยาอ่ะมีเวลาแต่หลังจากนี้อาจจะไม่มีเวลาเนาะให้เลือกแค่นัดวันในการฉีดวัคซีนได้เลยนะคะ เราก็สามารถเลือกตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราว่างวันไหน เมื่อจากนั้นเราเลือกเสร็จแล้วก็จะเป็นการบอกว่าจองวัคซีนสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถปิดหน้าจอตรงนี้ได้ทันทีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการนัดหมายในส่วนของการฉีดวัคซีนนะคะ ของเสี่ยวเหยามีระยะเวลาด้วยนะคะ แต่ว่าในส่วนของการ walk in ต่างหากด้วยนะคะ ก็จะมีอาจจะได้ฉีดก่อนเสี่ยวเหยาหรือเปล่านะคะ ก็แล้วแต่ด้วยนะคะ เพราะว่าต้องการนะคะเขาต้องการให้ประชาชนนะคะ ทั่วไปได้มาฉีดวัคซีนกัน เร็วๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งเราฉีดวัคซีนเข็มแรกภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ก็จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้เร็วมากๆยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็ต้องดูนะคะว่าวัคซีนที่เสี่ยวเหยาจะได้คือวัคซีนตัวไหน เดี๋ยวเราจะมาแจ้งกันในครั้งต่อไปนะคะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการลงทะเบียนไลน์ในหมอพร้อมนะคะ ก็มีข่าวคราวของการลงทะเบียนหมอพร้อมเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ